ทำตามระบบเทรดให้ดีที่สุดเป็นหลัก ส่วนกำไรเป็นเรื่องรองลงมา นี่คือส่วนหนึ่งของคำกล่าวที่สำคัญของเทรดเดอร์ผู้ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งของโลก Alexander Elder ในขณะที่เทรดเดอร์ส่วนมากจะโฟกัสแค่เพียงการทำกำไรเพียงอย่างเดียวเท่านั้น โดยไม่สนใจว่าจะใช้วิธีการเทรดแบบไหน หรือระบบใดก็ตาม ซึ่งมันอาจจะฟังดูแปลกไปบ้างใช่ไหมครับ ว่าแทนที่เราจะหมกมุ่นไปกับความเร้าใจในการเทรดยังไงก็ได้ เพื่อให้มีกำไรอยู่รอดได้แบบวันต่อวัน โดยไม่สนใจวิธีการว่าจะเทรดแบบไหน ขอแค่ตอนจบวัน เราต้องกำไรเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้วิธีการแบบ Martingale Grid หรือการทำ Hedging Recovery ซึ่งอย่างที่รู้ๆกันว่าวิธีการเหล่านี้จะทำกำไรได้บ่อยๆ ก็จริง แต่ก็มีโอกาสสูงมากครับ ที่จะทำให้เราล้างพอร์ต หมดเนื้อหมดตัว ไม่ต่างจากการเล่นการพนันใด ๆ เลย ในทางกลับกัน คุณ Alexander Elder กลับบอกว่าตัวเขานั้นโฟกัสเพียงการทำตามระบบ เท่าที่มันจะเป็นไปได้เป็นหลัก โดยมีเป้าหมายที่จะทำให้ดีที่สุดในกลยุทธ์การเทรดอันใดอันหนึ่งที่เขามีอยู่ในมือ ส่วนเรื่องกำไรจึงจะค่อยเป็นเรื่องที่จะตามมาเองภายหลัง โดยไม่ต้องไปใส่ใจมันมาก หากทำตามกระบวนการเทรดที่ดีกำไรดีๆ ก็จะตามมาเอง แต่หากไม่มีกระบวนการเทรด หรือใช้กระบวนการเทรดที่ไม่ดี การขาดทุนระยะยาว หรือล้างพอร์ต ก็จะเกิดขึ้นกับเรานั่นเองครับ